นี่พระอาจารย์พูดถึงการรู้เรียกว่าการปฏิบัติธรรมขณะที่พวกเรากำลังรู้ถึงเสียงอยู่ตอนนี้มันต้องทำอะไรไหมมันต้องไปนั่งไปเดินไปอยู่ในป่าก่อนไหมไม่ต้องเนาะมันรู้ได้เลยถูกไหมเราเห็นได้ไหมว่ามันรู้ของมันเองเห็นได้อยู่แล้วโอ้ยมันง่ายขนาดนี้คงไม่ต้องใช้แปรงตางูเยอะนะมันขาดตลาดนะช่วงเนี้ยมันรู้ของมันอยู่ตลอดเลยเห็นได้ไหมเนี่ยว่ามันรู้ของมันอยู่ตลอดเลยมันรู้ถึงเสียงรู้ถึงกลิ่นรู้ถึงรสชาติมันรู้ถึงเย็นร้อนมันรู้ว่ากำลังมองเห็นมันรู้ของมันอยู่ตลอดเลยเนี่ยมันเป็นอากาลิโกตลอดเลยเนี่ยมันเป็นอนัตตาอยู่ตลอดเลยเนี่ยก็นี่ไงปฏิบัติธรรมอ่ะ เห็นอนัตตาหรือยังก็นี่แหละเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็นี่แหละพระอาจารย์ชี้ให้พวกเราเห็นธรรมในธรรมก็นี่ไงการปฏิบัติธรรมก็นี่แหละธรรมะเมื่อรู้ว่าที่รู้อยู่นี้มันรู้เองเอ้ามันไม่มีเรานี่จิตยอมรับแค่นี้เมื่อไหร่มันก็ปึ้งพวกเราจะเห็นขันธ์ห้าระเบิดแตกละเอียดตอนนี้เลยพวกเราจะรู้ว่าโอ้ยทำไมเรามันโง่แบบนี้เราก็ร้องไห้น้ำตาไหล